ขอแล้วขอแล้วขอแล้ว
เปลี่ยนมันจะเปลี่ยนทีเนี่ย
นี่ support ด้วยกันยังรับไม่ได้อะเพราะอะไรเพราะกูคือซูไอ้เหี้ย ซูฮีโร่
อันติ
ฮอน
นี่เป็นเมลมันเยอะเกินไปว่ะไม่ไหวว่ะเล่นตามตรง
สวยงาม
เหี้ยคอสเพย์สามารถคอสเพย์ได้ด้วยฮีโร่ตัวนี้ สามารถเล่นไฟคอสเพย์ได้ครับ
ไม่ไหว
ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่องเราเป็นพิเศษก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนเพื่อสนับสนุนผมและน้องตัดต่อได้นะครับเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นได้สิทธิ์ดูคลิปก่อนใครตัดต่อเสร็จไม่ต้องรอคิวอัปโหลดเราจะลัดคิวให้ลูกบ้านหลังเขาเราได้ดูก่อนเลย แต่สุดท้ายคลิปไม่ได้ดูทุกคนนะแค่ลูกบ้านได้ดูก่อนเฉยๆ และอื่นๆตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยครับส่วนใครไม่สะดวกสมัครสมาชิกก็ไม่เป็นไรแค่ช่วยเรากดไลค์คลิปหรือว่าคอมเมนต์ก็สามารถช่วยสนับสนุนช่องเราได้อีกทางนะครับช่วยหน่อยนะคนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราเป็นพิเศษแล้วก็ตอนนี้ YouTube ก็มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เป็นอีกช่องทางที่ทำให้คนดู Donate Support พวกเราได้เพียงแค่เลื่อนลงไปใต้คลิปครับคุณจะเจอปุ่มขอบคุณแบบนี้กดเข้าไประบบจะขึ้นหน้าจอมาให้คุณคอมเมนต์และเลือกยอด Donate ที่คุณต้องการเป็นอีกทางเลือกของการสนับสนุนพวกเรานะครับหมดช่วงขายของแล้วไปชมคลิปกันได้เลยครับ ผมว่าผมลองเล่นไอ้นี่ดีกว่า Lycan support แบบ Seleri ดีกว่าถึงเวลาแล้วไอเน็ตถึงเวลาเล่น offlane แล้วบอกว่า
ให้ผมเล่น offlane ใช่ไหม
เออ
ได้
เดี๋ยวเราใครสัมภาษณ์กูนะ
ไม่พี่เอกให้พี่เอกไปท่า
อ๋อหรือให้กูเล่น Lycan sup 5ก็ได้นะได้เหมือนกันนะ
อยาก
ได้นะได้นะเออใช่เพราะ Seleri มาเล่น sup 5เว้ยเดี๋ยวกูเล่น Lycan sup 5
หรือมึงจะเอาปลั๊กไป carry
กูไม่เล่น
เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็เลยคิดว่าอุ้ยกดโอซ่ามาเจอไอ้นี่ว่ะ เจอ Lycan ตบเลนชิวๆแน่นอนอ๋อกู sup
ถ้าเจอเซนทอร์มันก็ตบอยู่ดีอะ
แบบ
เอ้า แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบมาอีกแล้ว
รู้ละ
แล้วแต่จะแบบชีวิตคนละคิด
ไม่มีเอลซ่าอยู่นี่
มัน subscribe ได้ยังวะยังไม่ได้ใช่ปะ
มันต้องลง stream ก่อน เมื่อกี้มึงผวนว่าอะไรนะ
บล็อกแคมป์แบบ pro player
สาบานว่านั่นคือผวน
ไม่ก็ไม่ผวนอยากพูดอย่างนี้เฉย
แบ่งท่อนก่อน
ติวปิด
แข่งแล้วนี่ไง
Lycan support trade เอี้ย แล้วลูกหมาก็บางเฉียบชิบหายเลยอ่ะ
ไอ้เชี่ยเราเจอไอ้เชี่ยปัดกระดูกสัตว์
ใช่ปะ เออ Lycan สูตร Seleri อ่ะ เล่นทำไมฮีโร่ปกติน่าเบื่อ โอ้เปิดพื้นไฟครับน่ากลัวน่ากลัว
พี่นก
เอาจริงอ่ะ Lycan support ไม่ทำอย่างเลยนะเว้ยไม่ต้องซื้อ sentry มาบล็อกเอาลูกหมาไปวิ่งบล็อกแคมป์ตลอดเวลาอ่ะ เป็นไง
จำ
ไอเดีย
ไอ้นี่ damage ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
เอา เฮ้ยเราพูดเดียวกันใช่เหรอวันนี้
พูดเดียวกันที่อะไรกูเคยไปพูดเดียวกันที่ไหนไอ้สัส ไม่สนิทกับติด
นี่หอรถเกาะ โตบางเลยครับ ทำไปเล่นบัตรแกเนต เป็นไง Lycan support บทจะหอนมันก็บางเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ย power shot ไม่โดนถ้า power shot โดนมีค่า
ไกลไปหน่อย
อ่ะมีเอาอ๋อมีแทงโก้เหรอนึกว่าไม่มีเดี๋ยวจะให้
อุ้ยแรงยังวะ
มันจะเอาให้ได้เหรอ
เฮ้ยเข้าสู่กลางคืนแล้วเหรอต้องทำไง
ไม่อยู่นี่
กลางคืนแล้วทำไง Lycan support หอนรัวๆมาแทงโก้แชร์ นี่จะ hook ยังไงอ่ะพลัง Lycan support อ่ะ มันจะ hook ยังไงอ่ะ
ปักหวัด
แดกหญ้าไป หอนรัวๆใครคอมไม่ดีก็คือเตรียมตัวระเบิด
ตัดไฟ
กูมี Healing Lotus สวยงามแล้วอะไรเฮียลูก body block ทันไหมลูก body block ลูกละลายแล้วลูกจะละลายแล้ว
ไอ้เชี่ยไม่
มีมานา
หอนน่ะ
มีมานามึงจะมาสู้กูอีดอกจะสู้ได้ไงวะกูต้องแบบทีพีหรืออะไรยังไงแบบเธอพ่อ
โอ้ยเฮีย
พื้นไฟมันเก่งเกินไปจริงๆขัดเนี่ย
เฮ้ยพี่
ตายแล้วมั้ง
คิดไม่ออกอีดอก
ลูกกูลูกกูฝากขวางไว้
โอ้เฮียมุมแม่งเฮียเกิน
มาแล้วลูกกูได้แล้วลูกกูได้แล้วลูกกูได้แล้ว นี่แหละ body block ไอ้เหี้ย ว้าว Lycan support 5 assist ครับผมต้นเกม มีส่วนร่วมทุกกระบวนการ
เนี่ยโคตรมีประโยชน์เลยว่ะ
เฮ้ย อะไรเรา hook อะไรเราฮะ นี่เล่นแบบ safety เล่นแบบ safety body block อ่ะ แล้วลูกก็แทะให้เรียบร้อยเอาแต่วิลเลนเจอร์ตายว่ะ เยี่ยเราดูมด้วย
ไอ้โคแลบจะมา
ลูกกูยังอยู่ลูกกูยังอยู่กัดให้ กัดให้ กัดให้ แล้วพอคุณจะฆ่าลูกกูได้ลูกกูก็จะวิ่งจู
ข้าบนเหรอมาดาว
9 นาทีวิสไอ้นี่ Healing Lotus
กูแค่มาแก้วอร์ดมันเฉยเพราะว่ากูเห็นว่าวอร์ดมันปรับไหนก็เรามีฮาคิ
เก็บไม้หน่อยเก็บไม้
นี่ครับได้ ไอ้นี่มาละ ได้สุดยอด item มาละ มึงจะเล่นบนไหมจะเล่นบนไหมหรือไง พอเล่นบนได้นะ
กลางก็ได้
หอมลด damage ได้ไงมา connect บนแล้วเดี๋ยวรถถัง เอาป้อมบน
เจอตั้งนานแล้ว
เชียร์ร้อนเวล7เลยวะ แล้วมันโตจังนี่เนี่ยหมาแทะหมาแทะหมาเลีย
ร้อนโตแต่
หมาเลียจนตายไอ้สัตว์
พี่ดอกน้อย
โอ้หอน
ด้านล่างรอดไหมไม่รอดอยู่
โอ้ย
เฮ้ย
หลบได้
มาแล้ววลาดมาแล้ววลาดมาแล้วมึงเฮดเหรอมึงเฮดเหรอกูวิ่งไวเหมือนกัน หมากูก็วิ่งไวอ่ะ
นี่นะสุดท้ายเป็นไงอีดอก อยากจะฆ่า
กูรู้อยู่แล้ว
เป็น assassin เหรอ
กูเลยไม่ชาร์จเต็มแกกูรู้อยู่แล้วว่าพี่ดอกจะตีได้
นีออนมากลาง
แล้วในความเป็นจริง
จริงก็กู
เอาหญ้าไปแดกเอาหญ้าไปแดก กระจายหญ้ากระจายหญ้า
เป็นกลาง
แล้วเราก็ได้ tower ตาม timing ด้วย
ไอ้ซุดไม่ assassin ข้างหลัง
แล้วสเกลไป late เราก็ทำ scepter ไง
มันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงวะ
ฆ่า
ถ้าถามถึงสเกลไป late เราก็ทำ scepter ครับ
สามารถลดอีก
แล้วก็แย่งฟาร์มไปด้วยเฮีย support ที่ jungle ได้อย่างนี้ต้องจดแล้วเปล่าวะ
ไล่ไปแล้วไล่ไปแล้ว
ผมต้องขึ้นไป
อะไรนะกดยาเหรอมึงกดยาเหรอเออกดยาเหรอ หมาแทะ
โคตร
หมาเลียหมาเลีย ชีพหายดูฟาร์ม
ไลออน
หอแล้วครับ นี่แหละ Lycan support ไอ้เหี้ย
นี่เขาลาออกจากงานกันแล้วเหรออะไรวันนี้ว่า
ผมมองนะ
เดี๋ยว smoke ได้ dagger ละ
ว้าวสนุกจังเลยครับ
เลย
โอ้ กูโดน
เอานี่ได้ปะ
ดูวิ่งไล่กูดูวิ่งไล่กูดูวิ่งไล่กู
ไม่ได้
เหี้ย space เฉยเลย3ตัวแม่งวิ่งไล่กูไอ้สัตว์ เตะลุกขึ้นไป เดี๋ยวเชอร์ปิดทางได้สวยมากหอน
เกือบลงไปแดน
อ่ะกูโดนต่อยละแม่ตายบอกว่าเหยียบโอ้สวยสัตว์ ความสำเร็จของลูกๆกดดำ เจ็บจิ๊บ
อันที่
หอน
นี่เป็นเมลมันเยอะเกินไปว่ะไม่ไหวว่ะ ตามตรง
งาม
เฮียคอสเพย์สามารถคอสเพย์ได้ด้วยฮีโร่ตัวนี้ สามารถเล่นไฟคอสเพย์ได้ครับ
ไม่ไหวเจ็บเกิน
เออเฮียกูลดเกาะ9เลยนี่หว่าสัตว์ด้วยพลัง talent ชาญฉลาดไอ้เฮีย
รู้สึกกันเป็นทองมันแปลก
ยินไม่ผิดดอกไอ้เหี้ยกูก็เลยจะเชื่อเหมือนกัน
มันจะมานะมันจะมานะมันจะมานะ
จะสู้หรือถอยจะสู้หรือ
ไลออนไลออน ดูได้
แล้ว
เราเห็นเขานี่
ผมเห็นแล้ว
นี่เดินมาหน่อย
ตีได้เป็นยังไงวะพี่ให้ติดกันเป็นหมา
ขอแล้วขอแล้วขอแล้ว
เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นจริงๆเนี่ย
นี่ support ด้วยกันยังรับไม่ได้อะเพราะอะไรเพราะกูคือซูไอ้เหี้ย ซูฮีโร่ เหมือนเชนเลย โอ
เขาดูปั๊บเขาดูปั๊บช่วย้ท่านช่วยท่านช่วยท่าน
ดีนะ
มาดีมาดี
กู
มา
กินอะไรไม่ได้
อ๋อมึงฟื้นเลือดไม่ได้ดีกว่า
กินอะไรไม่ได้
มึงฟื้นเลือดไม่ได้เว้ยขอโทษฟื้นเลือดไม่ได้
ดีนะไม่ได้เหรอ
โหผูบสวยผูบสวยสัตว์2
ดีนะไม่ได้หรอ
วิ อู้
มีวอร์ด หรือเปล่าไม่รู้ว่าแต่มัน
มันดีนายไม่ได้พี่ดอก
เอ อเล่น Lycan มิวปกติไม่อัพหอนขนาดนี้นะเว้ยนี่คือแบบ
ลุมกูได้หมายความว่าไงหรอ
Healing Lotus เป็นไงโอ้ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เรา จะได้ชีว่าแล้วครับ
เออมึงตัวยั่วอ่ะมึงโดนรถเกาะเก้าอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย เรนเจอร์ไม่ต้องเปิด
ยิ่งกว่าเดโซอีกทั้ง map ด้วย ลด damage อีก
ไปแล้วนะ
เออวูฟนี้ no armor เหี้ยสมชื่อ20 นาที
ก็จะเดินมาใส่กูอย่างเดียวเลยเป็นไรอ่ะ
power rune มึงฟาร์มเหรอเออ
เอาเออร์ซาแล้วป่ะเออร์ซาแล้ว
เนี่ยกูกดหอนตลอดเว้ยมึงฟาร์มมึงโดนลด damage มึงฟาร์มช้ากว่าเดิม
ได้ก็ได้
มีบูท
เออ
เฮ้ยขอขวดลิมานาดินี่กูว่าขวดลิมานาไม่หายไปไหน
เฮ้ยเออซ่าเห็นไหม
กำลังไปกำลังไป
เอ้ย เดี๋ยว ไปงี้โอ้โห
ไปอย่างนี้นั่นแหละแล้วก็หอนรถเกาะ
เออก็โง่เลยแหละ
ดุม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 
อาโรนา dominating เอาดูมาว่ะดูมาว่ะ
ดุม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 
Wolves need no armor กดดำกดดำเฮ้ยไลออนมา
กูโฟกัสมันไม่ได้เด้อบอกไว้ก่อน
เอาไลออน cancel แล้วว่ะ
เอามีคนโดนทิ้งเหรอ เออป้อมดิมีรถถัง
เฮียไลออน cancel เลยโดนหมาขู่เฮีย
กลัวโดนหมากัดพี่
แล้วเรามีวาลาด้วยออร่าบวกเกาะทุกคนได้ damage Universal Hero ชอบ
มีดิมคุยมีดิมคุย
ดิมกุยอ่ะดิมกุย
Scepter มาละ เราลืมโรชันไปบอกว่า
กุยดิมกุยดิมกุย
ไม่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 
ดิมกุยดิมกุยเรามีดิมกุย
เอารถถังก่อนเรื่องรถถังก่อนให้มัน fortify ก่อน
นี่ไงเรียกเข้าแม่งเลยสัตว์
อ๋อ
อีเบตัวเอแล้วก็ตายให้ไวขึ้นไป
ดิมกุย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 
กดดำ ฟอร์ตีดิฟอร์ตีดิ
ตามมันทายท่านกลับมา นี่ไงผมว่ากันหมด
ไปโดนทุกว่ะโดนทุกว่ะโอ้จบแล้วหมาใหญ่
ไปให้แล้ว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 
เฮียมีคนช่วยเว้ยแล้วหอลด damage คุณไม่สามารถล้มอัลฟาบูฟได้ฮะ
แน่
ซอยยิบยิบยิบ
เฮ้ยเฮียเป้าหมายน่าจะเป็นกู
เออป้อมาป้อมาป้อมา
โอ้อะไรวะเฮีย finger แต่ไม่ตายว่ะ
ไปแล้วเฮีย
reset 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 reset
โอ้
ไม่ได้ เชื่อไหมก่อนมัน
กูไปละ
ถอยนะโลโลโลทุก
ไอ้เหี้ยมันยืนตรง
เข้าไปได้เข้าไปได้มีใบ
คนเลย
get in อ้าว
กูถอยแล้วเลือดหมด
ไอ้ก็เฮียแล้วไอ้สัตว์ที่มันยกดาบ
โอ้โห ไม่ให้ความหวัง เฮียไม่ให้ความหวังว่ะ
เรียกความหวังเลย
Die in base ไอ้เหี้ย
มีการซอยก่อนไหมนะครับ
อ่ะกู TP ได้ละกู TP ละที่เอาโพส TP ที่เอาโพสละ
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วจ้ามาช่วยแล้วจ้า
ถ้ารอได้5
เฮียโดนดูม
วิรอ5 วิได้รอด
ให้รอด้วยเอาเนี่ย
ฮ่าฮ่าหลบสตัน
โลชาน
ไปโลชานโลชาน
โลชาน ไปครับ
ฆ่าจะดูตาย
มาเบ็ดเป๊ะเว้ย
ไอคนตีโลชานอยู่ไหน
ปากกูบอกมันแค่เนี้ย
เอาปักมาก่อนเอาปักมาช่วยตีก่อน
ไอ้เชี่ย
นี่ครับ talent บวกเลือด summon
อะไรอะไร แค่นก็เยอะเซนทอ อะไรแค่ก็เยอะเซนทอ
หมาป่าเลือด775เพราะเราเป็น support
จริงๆน่าจะมีประโยชน์กว่านั้นนะ
กลางคืนจะมาแล้วกลางคืนจะมาแล้วถึงเวลาของกูละ
ประโยชน์กูเยอะกว่า
อืม
เฮ้ย
เออ
เพื่อนโดน
ฮ่าฮ่าโดนใบ
นี่ไงจังหวะนี้แหละ พาหนีพาหนีแต่อะไรตายอยู่ดีป่ะ เขี้ยวประสานเขี้ยว
ไอ้เหี้ย
โอ้ แอะ
เชี่ยมันหยุดไม่ได้ว่ะแชทมันสนุกอะสนุกกับการคอสเพลย์อะมันต้องเล่นอะ
เยี่ยหมาเซนทอร์วัตถุปัก
เออ
แล้วตีตี
<laughs> มาเซนทอร์เหี้ยเขี้ยวประสานเขี้ยวอะ
ที่อย่างน้อยก็มีประโยชน์
เออเห็นไหมเห็นไหมเออเนี่ยที่บอกว่าอะไรนะใช้
กับแดกกูไอ้
scepter ช่วยเพื่อนนะเออจริงว่ะ
เอาไว้พาเพื่อนออกพี่
โอเค
ไปเอาป้อมสองไปเอาป้อมสอง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ลด damage ให้แล้ว
กูพยายามช่วยแล้วนะ
คือเสียใจด้วยที่ดำชาร์จหมดพอดี
นั่นมันมีดูมใช่หรือไม่
แบริ่งเรายังส่ง
ไปแล้วไอ้เหี้ย
รอรองเท้าใหญ่นะฮะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วจ้า
เออจริงกูซื้อไปให้ทีมมันได้เลยเว้ย
อ้าวลืมไปแล้วว่ะ ตาหน้าเหรอ
บัวใครเปิดเหรอเดี๋ยวเล่นเสร็จเดี๋ยวไปเปิดกาชาเลย
ในตู้เนี่ยนะ Are you ready and
I wanna jump.
เออจริงเพราะว่าเซนทอร์ไม่ควรซื้อไปเว้ยมึงควรขึ้นอีชาวเว้ยกูซื้อไปเพื่อทีมได้
จำเลยจำเลย โอเค ให้ผมเลยหา
จำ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 
อ่ะกูเอาลูกหมาขึ้นไปเช็คก่อน
นี่ดู jump
มี sentry มี sentry
เฮ้ย
<laughs> โอเค ใส่ก่อนใส่ก่อนเออเอากูโดน hook โดนกัด โดนดูมได้ไหม
ดูเลย
เขี้ยวประสานเขี้ยว
อะไรมีลิเก้นอะไรน้องเนี่ย
โอ้แม่งไล่ตีกูแต่อะไรหมามันไวกว่าหมีอะดิ
อะไรกูมีลิเก้นน้องเนี่ยใครๆก็มีลิเก้น
แล้วก็วิ่งไงเคนทอวิ่งไง
เซนทอร์ได้กลายเป็นหมาไปแล้วตอนนี้
มันรอดนะ วิ่งเร็วจัดอะ
ไอ้เหี้ยถามจริงคือกูห่อแล้วมันนับ assist ป่าวะ
นับ
ไอ้เหี้ยถึงว่ามี45
หมดเลย
kill กู assist 33
ทำเล่นๆนะพี่ ที่นี่ดี
เมื่อกี้เข้าไม่บอกไงอาคีใช้อาคีเอา
ถ้าไม่นับเพลงก็ได้อยู่นะ
แต่มีเงื่อนไขว่า carry ต้องเป็น carry ที่เล่นเลนตัวเองได้ carry ที่สามารถใช้ประโยชน์จากวลาได้คุ้ม
บัตรกี้ไง
ทีมต้องไปด้วยกันในเวลาเดียวกัน
บัตรกี้กัน
ไม่งั้น
ลงอีกได้ไหม
ไม่มีประโยชน์เสียของ
เราเจอแรงควยอะไรวะเนี่ย มันเหมือนแบบ
ไม่รู้
มันมีอิมคนเดียวรอบที่แล้วอ่ะ
ใช่เล่นกับโทดีสุด the best
โดนแบนหน้าโดนแบนเฮีย
เกมเดิม
แต่โทมันโดนแบนไง
เห็น
ว้าวดู Lycan sup 5เงินประมาณ offlane เลยว่ะ
โอ้ยเรนนี่ผมเพิ่งตามมาเอง
โอ้พี่เล่นปั๊มแอซิสเล่นนะพี่
เชี่ยเงิน มึงรวยกันทุกคนเลยนี่หว่าไอ้สัตว์
damage building อันดับ 2รองจาก carry
อีกอย่างคือพี่ไม่ซื้อหวานด้วย
ถ้าจดตอนเล่นจำเป็นต้องหอนไหมก็ดีครับก็เล่นกับปา
เรา ไปหาเกียร์
เพิ่มพลัง
เล่น
ดีดีกว่า
rank ใช่ไหมแล้วมึงก็เปิดออใหม่อ่ะแล้วก็หอนใส่ <laughs> รับรองทุกคนถูกใจอ่ะ
อารมณ์แบบไอ้นี่เหรอไอ้ที่
เหมือนไอ้ที่มันคอสเพลย์
เป็น
แต่ทุกคนยกเว้น carry พี่อ่ะ
ทิปเปอร์ซออ่ะ นี่มึงคอสเพลย์อะไรแค่นเว้ย
Meanwhile.
Put again this, huh?
carry พี่อ่ะ
นี่มึงคอสเพลย์อะไรแค่นเว้ย
มันเยอะเกินไปว่ะไม่ไหวว่ะเรียนตามตรง
สวยงาม